อ่า สวัสดีครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กมาหนึ่งตัวครับ เป็นยี่ห้อ Acer Aspire สาม นะครับ รหัสรุ่น เอ สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็น ครับ ตัวนี้ครบกล่องนะครับ ดูสภาพรอบตัวครับ รอยแทบไม่มีนะครับ ประกันศูนย์เหลืออยู่นะครับ ตัวนี้ ที่เห็นตรงนี้มันเป็นไอ้รอยสติกเกอร์จากเจ้าของเก่านะครับ สติกเกอร์ติดนะครับนี่ เครื่องสวยครับ เครื่องยังสวย เครื่องสวยครับ อ่ะ ดูฝาหลังกันบ้าง นี่ แห้งฝุ่นครับ ฝุ่นครับ ฝุ่น ฝุ่น มีรอยบ้างครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ จางๆ ไม่มีหนักนะครับ ไม่มีตก ไม่มีแตก เครื่องนี้สเปคคร่าวๆนะครับ เป็น Ryzen ห้า ซีรีส์ สามพัน นะครับ รหัส CPU สามห้าศูนย์ศูนย์ ยู แรม แปด ตัวเครื่องเป็น เอ็ม ดอท ทู สองห้าหก นะครับ กับ หนึ่ง เท หนึ่ง ลูก การ์ดจอเป็น Onboard Vega แปด นะครับ จอธรรมดานะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ จอทั่วไป Wi-Fi ห้า นะครับ Windows สิบ Home แท้นะครับ ตัวนี้ Windows สิบ Home แท้นะครับ ทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามว่า เฮ้ย แล้ว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู มันดียังไงนะ อ่า ดูตอนเปิดเครื่องครับ แป๊บเดียว ทันใจ ไม่เหมือนฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ นี่ มาหน้าละ มาหน้า User เข้า Windows เรียบร้อยครับ นี่นี่ นี่ครับ สังเกตตรง Product ไอ ดี นะครับ เป็นคีย์แท้นะครับ โอ อี เอ็ม นะครับ สามหลักแรกจะไม่ใช่ศูนย์เยอะนะครับ นี่คือคีย์แท้นะครับ สังเกตดูนะครับ ทีนี้เรามา test ความแรงของ CPU กันสักหน่อยดีกว่า เผื่อใครข้องใจว่า เฮ้ย มันจะเล่นเกมได้ไหม บอกเลยได้นะครับ Valorant นี้ชิวๆนะครับ เห็นเด็กล่าสุดเล่นกันเยอะจังเลย อ่า ดูคะแนนครับ นี่คะแนน multi-thread นะครับ พันหก single thread ครับ เกือบสี่ร้อยครับ สามร้อยกว่า เรียบร้อยได้ค่าเฉลี่ยแล้วครับ single thread อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้าจุดแปด นะครับ multi-thread อยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด ครับ ไม่เลวนะครับ ถือว่าแรง คะแนนกินขาดบางตัวของฝั่ง Intel นะครับ ในส่วนของ multi-thread ทำได้ดีเลยทีเดียว เครื่องนี้ครบกล่องนะครับ ของแถมกระเป๋าเมาส์ไร้สายนะครับ แผ่นรองเมาส์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ประกันศูนย์ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วเรายังมีประกันเสริมจากทางเราต่อจากประกันศูนย์นะครับ อีก สาม เดือนนะครับ เครื่องสวยมากเครื่องนี้ครับ ใครสนใจทักเลยนะครับ เรียบร้อยสำหรับวันนี้ครับผม